สวัสดีครับ หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องราวของนักเขียนการ์ตูนชาวญี่ปุ่น ที่บันทึกความฝันของตัวเองไว้ เป็นการบันทึกล่วงหน้า แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงมาแล้ว 13 ครั้ง และสิ่งที่คนสนใจก็คือ บันทึกที่บอกว่าวันที่ 5 กรกฎาคม 2025 เวลาประมาณ 5 นาฬิกา จะเกิดแผ่นดินไหว และเกิดรอยแยกใต้ทะเลที่ญี่ปุ่น จนเกิดสึนามิความสูง 10 กว่าเมตร สร้างความเสียหายใหญ่ ซึ่งหลายคนรอดูว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหม แอดมินเข้าใจความรู้สึกของคนที่บันทึก เพราะว่าแอดมินก็เป็นคนที่มีความฝันค่อนข้างแม่นแบบอธิบายไม่ได้ และเคยมีความคิดที่จะบันทึกความฝันเหมือนกับนักเขียนการ์ตูนชาวญี่ปุ่น แอดมินเห็นเรื่องราวค่อนข้างเยอะ ทั้งอดีตและปัจจุบัน เรื่องราวที่อธิบายไม่ได้มีเยอะมาก การที่จะออกมาพูดให้คนอื่นฟัง มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกัน ที่ผ่านมาแอดมินก็ได้แค่จดจำสิ่งที่เราเห็นไว้ และก็พิจารณาว่ามันคืออะไร และรอดูว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหม และก็มีหลายอย่างมันเกิดขึ้นจริงประมาณ 98% มันทำให้แอดมินเข้าใจนักเขียนการ์ตูนชาวญี่ปุ่น หลายคนอาจจะมองว่าไร้สาระ แต่ว่าแอดมินอยากบอกว่าการหยั่งรู้อาจจะมีอยู่จริง แต่ว่ากำหนดไม่ได้ว่าจะรับรู้เรื่องอะไร มาแล้วแต่ว่าเราจะไปรับรู้เรื่องอะไรมากกว่า ถ้าจะอธิบายให้เป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดก็คือ มันเป็นการสื่อสารจากบางสิ่งบางอย่างที่น้อยคนจะได้รับ ส่วนตัวแอดมินเป็นคนที่ทำสมาธิเป็นประจำ และได้สัมผัสหลายอย่างค่อนข้างเหลือเชื่อ แอดมินจะไม่มีวันลืม สิ่งที่เราได้ยินบางเรื่องที่ยากจะเชื่อ มันมีอยู่จริง เห็นมากับตัวเองแล้ว บอกก่อนว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล การที่เราจะนิ่งจนถึงจุดที่สื่อสารได้ การรักษาศีลสำคัญมาก มันเป็นพื้นฐาน ถ้าวันไหนมีศีลที่ดีมาก เราจะนิ่งและเข้าถึงได้ ทั้งรูปแบบของเสียง รูปแบบของภาพ ให้เราได้เห็นแล้วก็พิจารณา แต่ถ้าวันไหนเราทำผิด เช่นรับประทานเนื้อสัตว์ หรือว่าคิดอกุศล วันนั้นจะไม่เข้าถึงอะไรเลย ยากมาก นี่คือประสบการณ์ส่วนตัว ศีลห้าสำคัญมาก โดยเฉพาะการมุสาหรือว่าการโกหก ข้อนี้ค่อนข้างมีผล แอดมินจะไม่โกหก ก็เพื่อรักษาความสามารถในการเข้าถึงไว้ สิ่งที่ยากในการอธิบายเหตุการณ์คือ เราจะไม่สามารถระบุช่วงเวลาวันที่ได้ ภาพมันจะชัดกว่าความฝันทั่วไป มันมีรายละเอียดพอสมควร แต่ว่าไม่เท่ากับชีวิตจริง การอ่านอักษรที่เราเห็นยากมาก เหมือนถูกปิดกั้น นี่คือประสบการณ์ของแอดมินเองนะครับ เพราะฉะนั้นแผ่นดินแยกใต้ทะเลญี่ปุ่น วันที่ 5 กรกฎาคม 2025 เวลาประมาณตี 5 อาจจะเกิดขึ้นจริง หรือไม่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ หรือว่าอาจจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นหลายวันหลายเดือน เพราะว่าการกำหนดเวลามันยากมาก อาจจะมีความคลาดเคลื่อน อันนี้จากประสบการณ์ของแอดมินเอง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องย้ำนะครับ แอดมินอยากบอกว่า บุญกรรม ผลของการกระทำมีอยู่จริง มีเงื่อนไขเยอะ ไม่สามารถชี้แจงรายละเอียดได้ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือ เอื้อเฟื้อต่อกัน ไม่คิดทำร้ายกัน ให้ทานกับมนุษย์และสัตว์ มีผลในวันข้างหน้าแน่นอน แอดมินเห็นหลายอย่างแต่ว่าเล่าไม่ได้ แค่เห็นข่าวนักเขียนญี่ปุ่น แล้วนึกถึงสิ่งที่ตัวเองเจอมา ก็ทำให้เข้าใจวิธีการคิด วิธีการสื่อสารของเขา และเตือนผู้ชมว่าเรื่องแบบนี้มันไม่สามารถปรามาสได้ ให้ผู้ชมพิจารณานะครับ มีผู้ชมถามเรื่องสหรัฐจะส่งเครื่องบิน B-2 Spirit กับ GBU-57 ให้กับอิสราเอลจริงไหม ซึ่งข่าวมาจากสำนักข่าวของสหรัฐ ซึ่งเป็นฝ่ายของโดนัลด์ทรัมป์แอดมินอธิบายว่าสื่อในอเมริกาก็มีการเลือกข้างแบบชัดเจน ว่าสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าต่อต้านโดนัลด์ทรัมป์ฝ่ายต่อต้านก็ออกข่าวในทางที่ไม่ดี มีการประท้วงบ้าง เศรษฐกิจของสหรัฐถดถอยบ้าง เงินเฟ้อบ้าง เป็นหนี้บ้าง ก็เพื่อโจมตีนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ส่วนฝ่ายสนับสนุนก็เสนอแต่เรื่องดีๆ โดนัลด์ทรัมป์ประสบความสำเร็จเรื่องนโยบายภาษี ก็ต้องยอมรับว่ามันมีสองฝ่ายแบบชัดเจน เจ้าหน้าที่ของสหรัฐบางคนก็ไม่ได้อยู่ข้างโดนัลด์ทรัมป์อย่างธนาคารกลางของสหรัฐก็ไม่ยอมลดดอกเบี้ยให้กับโดนัลด์ทรัมป์อเมริกาก็มีการเล่นการเมืองเหมือนกัน ก็ไม่ได้ใสสะอาดขนาดนั้น แต่ว่ามันใสกว่าพวกคอมมิวนิสต์เผด็จการตามท้องตลาดทั่วไป เรื่องส่ง B-2 Spirit ให้กับอิสราเอล มาจากสมาชิกรัฐสภาของสหรัฐทั้งสองพรรคออกความเห็นหรือว่าเสนอให้โดนัลด์ทรัมป์พิจารณา ส่งให้อิสราเอล อารมณ์มันเหมือนกับสวบางคนของบางประเทศ จะมีพวกขวาจัดชี้นิ้วด่าไปทั่ว คนแบบนี้มีอยู่ทุกสังคม สหรัฐอเมริกาก็มี มันเป็นการโยนหินถามทางมากกว่า เงื่อนไขก็คือ ถ้าอิหร่านยังคงพยายามพัฒนาอาวุธร้ายแรง สหรัฐควรส่ง B-2 พร้อมกับ GBU-57 ให้กับอิสราเอล เป็นการพูดขึ้นมา ถามว่าจริงจังไหม มันก็จริงจังระดับหนึ่ง แต่ว่าเป็นแค่บางคน ก็ต้องเข้าใจว่าพรรคริพับลิกันค่อนข้างหนุนอิสราเอลอยู่แล้ว และพยายามหาทางหนุนแบบเต็มที่ ชงเรื่องเข้าสภาว่าแบบนั้น อธิบายเพื่อความเข้าใจการเกิดขึ้นของประเทศอิสราเอล สหรัฐกับอังกฤษเป็นคนหนุน เป็นความชอบธรรมของอังกฤษ เพราะว่าตอนนั้นอังกฤษปราบออตโตมันได้ และยึดครองพื้นที่แถวนั้น การเอาคนยิวกลับไปอยู่ในพื้นที่เดิม อังกฤษสามารถที่จะกระทำได้ อันนี้มองแบบธรรมชาติ แข็งแรงกว่าชนะ เพราะตอนที่ออตโตมันมายึดด้วยกำลัง ก็เอาคนอาหรับเข้ามาอยู่ในพื้นที่ได้ เรียกว่าทีใครทีมัน คนยิวเข้าไปมีอิทธิพลในสหรัฐมากขึ้น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมีอิทธิพลอย่างไร เรื่องการเงินการธนาคาร ชาวยิวถนัดอยู่แล้ว และมีตระกูลใหญ่ของชาวยิว เป็นนายทุนปล่อยกู้ ในการทำสงครามมาแต่โบราณ ตั้งแต่สมัยวาติกัน ฟลอเรนซ์ มิลาน นโปเลียน ก็ต้องพึ่งพาเงินทุนจากตระกูลชาวยิว แอดมินคิดว่าในสงครามโลกครั้งที่สองสหรัฐอเมริกา อาจใช้บริการเงินทุนจากตระกูลนี้แน่ ไม่มากก็น้อย และตระกูลนี้ไม่มีใครกล้าจัดอันดับความรวย ห้ามพูดถึงรวยครองโลก พวกอีลอน มัสก์กับบิล เกต อันนี้คือรายย่อยเท่านั้น การมีเงินสิ่งที่ต้องมีตามมาก็คืออำนาจ มันเป็นสูตรตายตัว ถ้ามีเงินแต่ว่าไม่มีอำนาจ มันก็อยู่ไม่ได้ โดนล้ม ถ้ามีอำนาจแต่ว่าไม่มีเงิน มันก็อยู่ไม่ได้ ใครจะมาภักดีต่อกัน เพราะฉะนั้นทฤษฎีสมคบคิดคือ ตระกูลยิวตระกูลนี้มีอำนาจในการเมืองของสหรัฐ ไม่ถึงขั้นควบคุมทั้งหมด แต่ว่ามีอิทธิพลโน้มน้าวได้ในระดับหนึ่ง อย่างที่สองก็คือในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สอง นักวิทยาศาสตร์ชาวยิวมีส่วนในชัยชนะของสหรัฐ และอาจมีชาวยิววางหมากให้สหรัฐขึ้นมาเป็นมหาอำนาจ วางระเบียบโลกอยู่เบื้องหลัง เราจึงเห็นสหรัฐแยกจากอิสราเอลไม่ได้ เป็นคู่หูกันทุกเรื่อง แม้มีบางอย่างเห็นไม่ตรงกันบ้าง แต่ว่าค่อยๆคุยกัน ไม่ทะเลาะกันหนัก อันนี้คือที่มาที่ไป และถ้ามีอำนาจขนาดนั้น การจะเอาแผ่นดินแห่งพันธสัญญาคืน มันก็เป็นไปได้ และมันอยู่ในความคิดของชาวยิวทุกคนอยู่แล้ว ขนาดไทยยังคิดจะเอาคืนเกาะกงเลย ยิวก็อยากได้แผ่นดินคืนเหมือนกัน คำว่าไซออนิสต์มันลึกซึ้งมากกว่าที่เราคิด ถ้าเรามองแบบธรรมชาติไม่เข้าข้างใครนะครับ อาหรับยึดพื้นที่ด้วยกำลัง วันหนึ่งยิวใช้กำลังยึดพื้นที่คืน มันก็สามารถที่จะกระทำได้ แต่ว่าปัจจุบันไม่เหมือนกับสมัยโบราณแล้ว สิ่งที่เป็นอุปสรรคคือมนุษยธรรม กฎหมายระหว่างประเทศที่เพิ่มเข้ามาจากแต่ก่อนนะครับ การเมืองของสหรัฐรู้ดีถึงความต้องการของอิสราเอล เลยพยายามทัดทานไว้ ถ้าปล่อยไปเลย ก็รู้ถึงความคิดของอิสราเอลอยู่ดี มีการออกกฎหมายควบคุมยุทโธปกรณ์ที่เป็นอาวุธยุทธศาสตร์ ห้ามอิสราเอลครอบครอง แต่ก็มีหลายอย่างหลุดลอดไปถึงมือของอิสราเอลจนได้ อิสราเอลก็ใช้การเมืองกดดันจนได้ อย่าง F-15 Eagle จริงๆ เป็นเครื่องบินยุทธศาสตร์ไม่ขายให้กับใคร หมายถึง F-15C รุ่นที่นั่งเดียว เป็นเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นไร้พ่าย เรื่องนี้ยุโรปโกรธมาก ไม่ขายให้กับยุโรป แต่ว่าขายให้กับอิสราเอล ต่อมาสหรัฐก็เอา F-15 รุ่น 2 ที่นั่งขายให้กับพันธมิตร ทางเกาหลีใต้ F-15K ญี่ปุ่น F-15DJ สิงคโปร์ F-15SG แต่ว่า F-15 2 ที่นั่งมาด้อยกว่า F-15 ที่นั่งเดียว ต่อมาสหรัฐก็ขาย F-15 2 ที่นั่งให้กับซาอุดิอาระเบีย ก็คือ F-15SA แต่ว่าความสามารถมันสู้ F-15I ของอิสราเอลไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนเครื่องบินบอมเบอร์สหรัฐไม่ขายให้กับใคร นี่คือความเหนือกว่าที่สหรัฐอยากเก็บไว้ และแน่นอนอิสราเอลอยากได้ เพราะถ้าอิสราเอลมีจะบินไปทุบศัตรูได้ทั่วโลก ไม่ต้องยุ่งยากกับ F-15I กับ F-16I ที่แบกได้แต่ขีปนาวุธลูกเล็ก เอา B-2 Spirit บินไปสบายใจกว่า โดยเฉพาะประเทศที่อยู่ไกลๆ แถวอาเซียนแล้วห้าวกับอิสราเอล คิดว่าอยู่ไกลแล้วปลอดภัย ในโลกนี้มีอยู่ 3 ประเทศที่มีเครื่องบินบอมเบอร์ สหรัฐอเมริกา รัสเซียและประเทศจีนเท่านั้น ประเทศอื่นไม่อนุญาตให้มี หรือว่าผลิตเองไม่ได้ เพราะ 3 ประเทศนี้ไม่ขายให้กับใครอยู่แล้ว ถามว่าสหรัฐจะเอา B-2 Spirit ไปให้กับอิสราเอลจริงไหม มันก็แทบเป็นไปไม่ได้ 1 เสียระบบ พันธมิตรโวยวายแน่ 2 จะควบคุมอิสราเอลไม่อยู่ ขนาดยังไม่มี B-2 Spirit ยังคุมไม่อยู่แล้ว ถ้ามีอิสราเอลจะขนาดไหน มันเป็นแค่การหยั่งเชิงของนักการเมืองฝ่ายขวา ที่พยายามฉีกข้อกำหนด แต่ว่าสหรัฐมีการถ่วงดุลอำนาจอยู่เยอะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใกล้เคียงที่สหรัฐจะให้ B-2 Spirit แก่อิสราเอล แต่ว่าในอนาคตไม่แน่ เพราะอิทธิพลของอิสราเอลเยอะจริง และก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ เราก็ต้องติดตามต่อไป ทุกอย่างไม่มีความบังเอิญ แต่มันเป็นไปตามกรรมนะครับ